ช่วงระยะเวลากว่า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับหลายองค์กรก็ประสบปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้นจากผลกระทบโควิดนะครับในขณะเดียวกันครับก็มีหลายองค์กรที่ฝ่าฟันอุปสรรคจนสามารถสร้างผลงานในเรื่องขององค์กรแห่งความสุขเนี่ยให้เห็นเป็นต้นแบบได้อย่างเป็นที่ประจักษ์นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยรายละเอียดพวกนี้กันนะครับดูว่าประสบการณ์ดีๆเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นแนวทางที่จะทำให้องค์กรภาคีที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่เส้นทางเรื่องขององค์กรแห่งความสุขเนี่ยมีช่องทางดีๆที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงนะครับ น้องการครับช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่า สิ่งที่ทีมวิจัยได้ลงไปพูดคุยกับองค์กรแห่งความสุขต้นแบบแล้ว รู้สึกประทับใจเนี่ยมีกิจกรรมดีๆอะไรที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังบ้างครับเชิญครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์แมนทีมวิจัยอะค่ะได้รับเกียรตินะคะจากสององค์กรต้นแบบค่ะให้เข้าไปถอดบทเรียนองค์กรแรกเลยค่ะก็คือกรมเสมียนตรานะคะกระทรวงกลาโหมค่ะแล้วก็องค์กรที่สองนะคะเป็นโรงพยาบาลค่ะเป็นโรงพยาบาลหนองฉางนะคะอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะต้องขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนเลยนะคะว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยจะคิดกิจกรรมหรือว่าสร้างความสุขให้กับบุคลากรคนในที่ทำงานเนี่ยไม่ได้เลยถ้าขาดพื้นฐานของการสำรวจเครื่องมือวัดความสุขด้วยตนเอง HAPPINOMETER นะคะ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยค่ะเป็นแนวทางนะคะในการวางกิจกรรมหมดเลยรู้ว่า มิติไหนนะคะมีความสุขต่ำที่สุดมิติไหนมีความสุขมากที่สุดองค์กรทั้งสองแห่งเนี่ยเลือกมาสี่มิติค่ะที่คิดว่าเป็นมิติที่ต้องการที่จะแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะก็มีในเรื่องของ Happy Soul ค่ะที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ การพัฒนาจิตใจนะคะเป็นการปฏิบัติกิจทางศาสนาค่ะแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับ Happy Money นะคะเชื่อว่าหลายๆองค์กรเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินเงินเก็บเงินออมนะคะแล้วก็หนี้ค่ะแล้วก็ เรื่องของ Happy Relax ค่ะที่เน้นเรื่องความผ่อนคลายนะคะเล่นดนตรีนะคะหรือไม่ก็เป็นการเล่นเกมนะคะที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้นด้วยเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟังกันวันนี้ค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วค่ะที่เป็นกิจกรรมที่ประทับใจมากเลยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ Happy Body ค่ะที่ทั้งสองที่เนี่ย เรียกได้ว่ามีการออกแบบกิจกรรมที่มากกว่าการออกกำลังกายแน่นอนค่ะเริ่มจากตัวของกรมเสมียนตราก่อนนะคะจากกระทรวงกลาโหมค่ะแค่ชื่อเนี่ยก็น่าสนใจแล้วค่ะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยถูกออกแบบให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มกิจกรรมแรกเลยเนี่ยก็เป็นกิจกรรม Walk and Run นะคะสามารถทำได้ที่บ้านนะคะแล้วก็สามารถทำได้ที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันค่ะและกิจกรรมที่สองนะคะเป็นกิจกรรมท้าลดประชดไขมันใครเป็นสายออกกำลังกายนะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับกิจกรรมนี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอายุที่แตกต่างกันนะคะสถานภาพ การทำงานการแบ่งเวลาที่แตกต่างกันเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยค่ะโรงพยาบาลหนองฉางเช่นเดียวกันค่ะกิจกรรมไม่เข้าจังหวะกว่าจะเป็นชื่อนี้ได้เนี่ยก็เรียกว่าผ่านการทดลองนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหลายกิจกรรมเลยค่ะทั้งสองที่เนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่เข้มแข็งมาก
หลังจากที่เขามีกิจกรรมสร้างสุขจำนวนมากแล้วก็กิจกรรมเนี่ยเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยครับกิจกรรมเหล่านั้นนะครับ มันจะนำไปสู่การส่งเสริมให้กับองค์กรแล้วก็บุคลากรเนี่ยมีการพัฒนาในด้านไหนยังไงบ้างครับ
ตัวสำคัญจริงๆอะค่ะที่ทำให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในระดับบุคคลก่อนเนี่ยก็คือว่าต้องมีการตั้งเป้าหมายนะคะการโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมเนี่ยเราต้องมีความคาดหวังก่อนว่า
ใช่
ตัวเองเนี่ยจะเข้าไปร่วมได้ไหมนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยเหมาะกับกิจกรรมนั้นไหมหรือว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปร่วมแล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ครับ
ตัวขององค์กรก็เหมือนกันค่ะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะว่า กิจกรรมนี้เนี่ยเราสร้างมาเพื่ออะไร
ครับ
มีเป้าหมายที่จะพัฒนาคนทำงานไปในด้านใดบ้างแล้วก็เมื่อดูในกิจกรรมนะคะทั้งสององค์กรนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะคะเพราะว่าอย่าง Happy Body เนี่ยทำในเรื่องของการพัฒนา สุขภาพร่างกายแล้วเนี่ยเราได้ในมิติอื่นๆด้วยค่ะมีเคสอยู่เคสหนึ่งค่ะซึ่งรู้สึกว่าเขาเล่าออกมาเนี่ยด้วยความประทับใจเลยนะคะเราก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของสุขภาพร่างกายนะคะ อุปนิสัยค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ในที่ทำงานค่ะเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยเคสนี้ก็คือขอตั้งชื่อเคสว่า Office Syndrome นะคะจริงๆเป็นคนไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากขนาดนั้นไม่ใช่สายฟิตเนสไม่ใช่สายวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองดูว่าเอ๊ะกิจกรรมนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราไหมได้คุยกับเขาแล้วเขาก็เล่าด้วยความภาคภูมิใจว่าแต่ก่อนเนี่ยเขารู้สึกแย่มากเลยทำงานไม่ได้หาหมอตลอดเข้าไปเนี่ย
ครับ
ได้มากกว่าที่คิดหนึ่งเลยคือได้สุขภาพนะคะสุขภาพเขาดีขึ้นหายป่วยจากการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะได้เพื่อนร่วมงานค่ะที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ประหยัดเงินนะคะจากการไปซื้อคอร์สแพงๆค่ะที่เป็น fitness trainer เลยนะคะแล้วก็ประหยัดเงินจากการไปหาหมอด้วยหลายคนที่ร่วมออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยค่ะ
ใช่
จากที่ไม่เคย รู้จักกันเลยเรียกได้ว่าทำงานอยู่คนละตึกมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในที่ทำงานค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นการทำลายช่องว่างระหว่าง
ครับ
generation นะได้ทั้งตัวระดับบุคคลด้วยแล้วก็ได้ทั้งตัวองค์กรด้วยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเลยนะคะเพราะว่ามีการโพสต์
อืม
Facebook นะคะตัวเองเต้นลง TikTok เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะถือว่าชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำด้วยว่าทำแล้วเนี่ยเราเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะเพื่อไม่ให้น้อยหน้าค่ะทางกรมเสมียนตราค่ะก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพเหมือนกันถ้าใคร ถนัดวิ่งนะคะก็สามารถไป walk and run ได้ แต่ถ้าใครสายฟิตเนสนะคะก็สามารถไปในกิจกรรมท้าลดประชดไขมันได้ ตรงนี้เนี่ยจะมีเทรนเนอร์คอย train ให้อย่างดีเลยค่ะ ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็พูดคุยกับผู้ชนะ เป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะคะ อีกปีหนึ่งก็จะเกษียณแล้วแต่ว่ากลายเป็นผู้ชนะของกิจกรรมออกกำลังกาย
อืม ครับ
ขออนุญาตเรียกว่าเป็นคนต้นแบบแล้วกันนะคะ เขาแชร์ว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่สุขภาพไม่ดี
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยก็ช้าไปหมด คนต้นแบบท่านนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะคะ จาก คนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สิ
ครับ
เบาหวานนะคะ คือสามารถควบคุมอยู่ในระดับที่ดีได้ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจค่ะ ที่ทางคนต้นแบบของเราเนี่ยได้ present ออกมาเนี่ยก็คือว่าเขาได้นำเป็นของรางวัลเนาะว่ามีเรื่องของรองเท้ากีฬา
ครับ อา
จักรยานค่ะแล้วก็อุปกรณ์กีฬาเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้มอบให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ ก็คือเราเนี่ยได้สุขภาพด้วยแล้วก็เด็กๆอะค่ะ
อืม
ก็ได้สร้างเสริมสุขภาพไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
เรียกได้ว่านอกจากตัวเองจะมีความสุขแล้วเนี่ยยังส่งต่อความสุขเนี่ยไปสู่ชุมชน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ให้เราเรียกว่าผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากไปต่อที่กรมเสมียนตราสักนิดนึงครับ หลังจากกิจกรรมดีๆที่น้องการได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วเนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับทีมงานกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ ทำกิจกรรมในเรื่องของการแข่งขันเกมออนไลน์ หรือที่เรารู้จักกันในเกม
อืม
e-sport นะครับ ใครจะเชื่อครับว่าหน่วยงานความมั่นคงอย่างที่เรารู้จักกันมักจะเรียกว่าทหารเนี่ย จะมีการแข่งเกมออนไลน์กันในหน่วยงาน ประสบการณ์ที่ได้จากทีมเนี่ยครับกลับสะท้อนมาว่าเกมกีฬาที่เล่นในระบบออนไลน์เนี่ยครับ ก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ มีการทำงานเป็นทีม รู้จักการวางแผนนะครับ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของการทำงานในองค์กร โดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยการทำงานเป็นทีมและการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญ ใครจะเชื่อครับว่าเกมออนไลน์ที่หลายคนเห็นว่าเด็กเล่นทั่วไปเนี่ยจะก่อให้เกิดผลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทั้งในระดับคนทำงาน แล้วก็ภาพรวมที่เห็นถึงระดับองค์กรนะครับ โครงการก็ยังขยายผลนะครับไปถึงกลุ่มพระสงฆ์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับ จากการสำรวจของโครงการเราเนี่ยครับพบว่าผลการสำรวจเนี่ยพระเนี่ยมีภาวะน้ำหนักเกินนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งเหมือนกันครับ ก็มีในเรื่องของอ้วนลงพุง อีกทั้งในเรื่องของโรคประจำตัวแล้วก็โรคเรื้อรัง พบว่ามากกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญนะครับ โรค เอ็น ซี ดี ที่เราคุ้นชินกันเนี่ยก็พบในกลุ่มพระเช่นเดียวกันครับ เป็นโรคยอดฮิตเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของ เบาหวานไขมันแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งสิ่งนี้ครับมันก็จะสะท้อนกลับไปยังสังคมแล้วก็หน่วยงานที่มีส่วนในการร่วมรับผิดชอบนะครับว่าเราจะถึงเวลาหรือยังนะครับว่าจะต้องมีรูปแบบกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมกับในกลุ่มพระสงฆ์นะครับหรือสิทธิสวัสดิการที่พระสงฆ์ควรจะได้รับเนี่ย มีความเหมาะสมในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เราได้พูดถึงพระแล้วเนี่ยก็เลยจำได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับว่า องค์กรต้นแบบที่เราลงไปสัมภาษณ์และพูดคุยเนี่ยก็มีการนำเรื่องของหลักธรรมหลักศาสนามาประยุกต์ใช้ในองค์กรอยากจะให้น้องการช่วยเล่าในส่วนนี้สักนิดหนึ่งครับ
เคสของโรงพยาบาลหนองฉางอะค่ะที่ได้ลงไปถอดบทเรียนเนี่ย ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยความเป็นโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมากในการรับมือกับสถานการณ์หน้าด่านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็เกิดความเครียดมากโรงพยาบาลค่ะก็เลยนิมนต์พระที่อยู่ในชุมชนนะคะเข้ามาที่จะเทศนะคะฟังให้ธรรมนะคะคนที่มาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะได้ฟังธรรมไปด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมาจะมีการบิณฑบาตค่ะเป็นการเดินบิณฑบาตตามเตียงหรือว่าตามห้องต่างๆที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะสถานที่จัดนะคะนอกจากส่งเสริม
ครับ
เรื่องของ Happy Soul แล้วเนี่ยยังได้เรื่องของ Happy Society ด้วยการทำงานนะคะคือ คนทำงานเนี่ยเรียกได้ว่าหลุดออกจากความเครียด
ครับหลังจากที่ประสบการณ์ที่เราทั้งสองคนได้ ร่วมเล่ากันมาแล้วนะครับจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่ามีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในองค์กรเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เข้าใจได้นะครับว่าถ้าองค์กรที่ยังไม่ได้เดินมาถึงจุดนี้เขาคงมีคำถามใช่ไหมครับน้องการว่าแล้วเราเห็นประสบการณ์ดีๆเห็นผลสำเร็จเป็นจำนวนมาก แต่องค์กรเขาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มนับหนึ่งหรือบางองค์กรยังไม่ได้รู้จักคำว่าองค์กรแห่งความสุขนะครับ การที่จะมาอยู่บนเส้นทางเนี่ยครับเขาจะเริ่มต้นยังไงมีกระบวนการในการเข้าร่วมยังไงครับน้องการครับ
เราพร้อมหรือเปล่าที่จะเป็นองค์กรแห่งความสุข
ครับ อืม
พร้อมในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงเราพร้อมเพียงคนเดียวทั้งองค์กรต้องพร้อมกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารคนทำงานหรือว่าการจัดตั้งคณะทำงานที่เป็นคณะทำงานสร้างสุขอะค่ะ
ครับ
ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องรู้จักองค์กรก่อนมีบริบทการทำงานอย่างไรนะคะคนในองค์กรมีวัฒนธรรมองค์กรอย่างไรนะคะทรัพยากรขององค์กรเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะจัดกิจกรรมและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะลงไปทำกิจกรรมด้วยกิจกรรมนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นไม่ได้เลยถ้าผู้บริหารไม่อนุมัติ
ครับ ครับ
ค่ะคืออาจจะต้องบางที่เนี่ยอาจจะประกาศไปเป็นนโยบายขององค์กรเลยหรือว่าบางที่เนี่ยอาจจะทำเป็นบางกลุ่มบางก้อนเพื่อที่จะเร่งในการแก้ปัญหา อย่างการประสานงานในระดับนโยบายหรือว่าในระดับผู้บริหารเนี่ยค่ะการอาจจะแชร์คร่าวๆก่อนเนาะว่าหลายๆองค์กรเนี่ยมีปัญหากันมากในเรื่องของ Happy Money ใช่ไหมคะ จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่มีการดีลกับธนาคาร
ครับ
ไม่มีการดีลกับสหกรณ์เพียงแค่คณะทำงานเนี่ยทำการผลักดันคือแค่นั้นไม่พอผู้บริหารเนี่ยต้องลงมือจริงๆทำจริงๆกลุ่มต่อไปเนี่ยที่เราต้องให้ความสำคัญในการประสานงานเนี่ยเหมือนเป็นตัวกลางนะคะก็คือคณะทำงานสร้างสุขประสานงานขึ้นไป
ครับ
ในระดับผู้บริหารด้วยว่าเราทำกิจกรรมนี้มาไหมท่านอนุมัติไหมประสานงานกับคนในองค์กรที่ว่าคนในองค์กรเนี่ยจะทำกิจกรรมเราไหมอยากได้กิจกรรมแบบไหนเพื่อที่ได้ตอบโจทย์ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายเหมาะสมกับระยะเวลาความเหมาะสมของงบประมาณความเหมาะสมของการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานหรือว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยค่ะสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมตรงนี้ด้วยนะคะและสุดท้ายค่ะต้องมีการพัฒนานะคะอย่างต่อเนื่องต้องมีการประเมินผลก่อนว่าอาจจะประเมินผลหลังหรือว่าระหว่างในการทำกิจกรรมก็ได้ค่ะถ้าเราเนี่ยมาไม่ถูกทางเราจะต้องมีการพัฒนาอย่างไรบ้างแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอความต่อเนื่องของกิจกรรมค่ะ
อืม ครับ เราได้พูดคุยได้เล่าเรื่องกันมาเนี่ยจำนวนมากเนี่ยครับ จะนำไปสู่ในเรื่องของการเป็นพลังบวก พลังงานดีๆนะครับที่จะส่งไปยังองค์กรแห่งความสุขหรือองค์กรภาคีต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เขา อยากที่จะร่วมเส้นทางนี้นะครับเรามีอะไรอยากจะบอกเขาครับ
การลงไปถอดบทเรียนนะคะทั้งสององค์กรนะคะก็มีกิจกรรมที่หลากหลายมากแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเนี่ยก็คือก่อนแล้วก็หลังเข้าร่วมเนี่ยชัดเจนนะคะว่าคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
สองเนี่ยก็คือองค์กรได้ประโยชน์ องค์กรได้ประโยชน์บางที่ค่ะเป็นหน่วยงานภาครัฐเราอาจจะวัดเป็นตัวของกำไรไม่ได้แต่ว่าตรงนี้ค่ะ มันสามารถวัดในเชิงคุณภาพได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดลามาสายเนี่ยลดลง
ครับ
การประสานงานเนี่ยง่ายมากขึ้นหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเห็นได้ว่านอกจากคนหรือว่าตัวของเราแล้วอะค่ะที่
ครับ
ได้รับประโยชน์นะคะจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยมีการทำกิจกรรมเอาครอบครัวเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมในกิจกรรมจะมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นได้ทำกิจกรรมภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะแล้วก็องค์กรเนี่ยก็จะได้ประโยชน์หรือแม้แต่ชุมชนและสังคมก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันด้วยถ้าองค์กรไหนอะค่ะที่ มีความ ลังเลอยู่ยังไม่ยังไม่เอ๊ะ
อ่ายังไม่แน่ใจเนอะว่าจะยังไงต่อครับ
ไม่แน่ใจใช่ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูตรงนี้นิดนึงว่าไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราอย่างเดียวทุกคนเนี่ยทุกฝ่ายได้ประโยชน์ด้วยกันหมดค่ะ
ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆที่เรามาร่วมแบ่งปันและพูดคุยกันในวันนี้ครับ น่าจะเป็นแรงจุดประกายเริ่มต้นเล็กๆให้กับใครหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในระดับองค์กรและก็ในระดับบุคคลนะครับในวันนี้นะครับทางทีมวิจัยก็ต้องขอขอบพระคุณองค์กรนะครับที่ได้ร่วมแบ่งปันนะครับเป็นข้อมูลดีๆให้กับทางทีมวิจัยตลอดมานะครับผมและน้องการนะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ